Đường này nè, thì nó có một cái vòng tròn chỗ này nè. Nè, vòng tròn là cái đường đi nè, đi vòng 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 nè.
วิดีโอเดินนะคะ เดินไปเลยค่ะ
ครับทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอตำบลแม่คออำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ ขณะนี้เริ่มบานแล้วนะครับ ก่อนที่จะ มีพิธีเปิดในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยขึ้นมาเที่ยวแล้วนะครับ ก็เริ่มบานไปแล้ว 10% นะครับ ยังไงก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้ามาสัมผัสทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอ ไม่ว่าจะมีเรามีตลาดบัวตองด้วยนะครับ มีผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆ มาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มาชื่นชมทุ่งบัวตองดอยแม่อูคออำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน